ม่อะ สวนสัตว์น้ำอะ
ถ้าเป็นนางเงือกว่าอย่าง
เฮ้ยไม่ต้องตีแล้วคุณผมมีวัฒนกรรมใหม่
แล้วก็อ่า
วิศวกรรมใหม่
อะไร
ไปนรกก่อนเดี๋ยวใครบอกทีหลัง
นรกไม่มี
ก็ตายเกินมันก็ตายไง คุณก็คงจะรู้ว่าเราไม่โชคลงนรก๋ไง
อ อผมน่าจะได้ไปสวรรค์ส่วนคุณน่าจะเป็นนรก
ก็ได้ไงเดี๋ยวผมไปเอาของให้
ชั้นแปด อ๋อ
ยังยังผมยอมไปนรกเลยเนี่ยเพราะคุณเลย
อ๋อโอเคโอเค
เพราะคุณเนี่ยโอ้
โอเคโอเค
โอ้โอ้ยโอ้ยเกือบตายแล้วเรา เฮ้จะซอมบี้ เอาล่ะผมเอาผู้ปรับผู้แค้นลงมาแล้ว
ปุบปับปุบปับปุบปับ
ปุบปรับเลย จุ๊บจุ๊บ อ่าฮะ สโนว์แมนจะปาถึงไหม เฮ้ยจะออกไปจะวาง
อะไร
จะวาง
โดนตี
ดาบกูก็จะพังแล้วเนี่ย
ที่โดนตีมาเนี่ย ดาบผมกดพังแล้ว
เราควรต้องลงแร่แล้วไหมอ่ะลงถ้ำเราก็ลง
อืมต้องลงเหมืองแล้วล่ะ
เออ
อันนี้ไม่ใช่บ่อเลี้ยงปลาธรรมดานะอันนี้ปลาเถื่อนอ่ะ โอ้ โอ้โหสัตว์เลี้ยงก็อยู่ในปลาบ่อปลาที่ผมกำลังสร้างอยู่ ว้าวใครอยู่ ดูจัด
ซอมบี้ตีถึงไหมพวกซอมบี้นี่
ไม่น่าถึง
ผมคิดว่าเราควรเพิ่มระยะมันหน่อยแล้วกันนะไม่งั้นไอ้พวก ซอมบี้มันอาจจะปั๊มคิวจาก snowman ผมก็ได้ผมต้องขัดขวางมันก่อนกันนะ
ใช่
ผมเคยโดนมาแล้วสามบล็อกยังเอาไม่รอดอ่ะ
เดี๋ยวทำทางที่
อือฮึ
แอบทางลับๆคุณมีทางลับๆอยู่นะ
ทางลับลับ ลับแบบไหนอะ
ที่มันอยู่ ข้างๆเล็ก
ลับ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 ลัดลับ
ๆมันเล็กมากเลย
คุณลัดลัดทางเหรอ
นั่นๆคุณมาดูดิ
คุณลัดท่านชัยอ่ะ
นี่นี่นี่ มันจะมีช่องสีชมพูอยู่นะ กระจกอ่ะอาจจะมี
ไม่คุณต้องทำให้มันยุ่งยากเลยวะผมไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่มันไม่มันขึ้นมาไง
แล้วก็ทำแบบคนปกติก็ได้
เอฟเอฟเอฟ ได้ความรุนแรง รุนระทึก
ก็ได้นะมันก็ได้แหละ
อ่ะวันนี้มาดูมาดูมาดูนั่นน่ะเห็นไหมสีชมพูน่ะลงไม่ได้ เวลาแบบตกน้ำไงว่าขึ้นทางไหนวะ
อือหื
ขึ้นทางไหนทางนั้น
อ อย่างนี้นี่เอง อ่าฮะ พวกซอมบี้นี้มันเก่งเรื่องการตีนะ
สิบ
มันยิงมันแขนโคตรยาวเลยบางตัวมันเหมือนมันยืดแขนได้อะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตีมันทำไมมันตีไกลขนาดนั้น
ไม่รู้ไม่รู้เออ
แต่ว่าเราเพิ่ม โอกาสได้เปรียบมันเราไปได้แล้วกันนะ
อืม อืม นี่อะไรเนี่ยสุขสัตว์เลย
snowman มันเองจะได้รับบทเป็น ผู้กล้าวันนี้แหละ
โอ้ไปต่างโลกเลยวันนี้
น่าจะเป็นผู้กล้าของเรา
โอ้ยตีทำไมวะเนี่ยคุณกำลังทำงานอยู่อ่ะเศษอาหารข้าวกินไม่มี
โอ้ย มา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  เออ
สีทอง
ตาย
ให้ทุกวันวันต่อ
ตายสิ
ลา จอจอจริงจ้าจอจริงอุ้ยบ้านเลยเป็นโครงแล้วว่าอุ้ยแล้วมีบ้านอยู่แล้ว
เอ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้ยเกือบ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 ไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
อะไรอะไร ผมว่าพื้น พื้นไม่เอาสีชมพูมันมันเลี่ยนเกินอ่ะผมว่าเอาสีขาวเลยผมไปหามาสีขาวไป
โอ้ยผมผมไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆ
คุณมันต้องใช้
ไม่เออเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
คุณมันต้องใช้บล็อกสองอันไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
เอ็นเปอร์โมแมนมันต้องใช้บล็อกสองอันไม่ใช่เหรอ
คุณไม่รู้จริงๆว่าผมวางสองอันแล้วอ่ะ
นะ นั่นน่ะก็ถูกแล้วนี่
yeah ก็เออผมวางสองอันแล้วไงคุณไม่รู้เหรอ
ทำไมนะคุณว่าเดี๋ยวอุ้ยตาย ยิงดิมองหน้า
ยิงไม่โดนเหรอ
อุ้ยยิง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 แล้ว
โดนไหม เฮ้ยโดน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 
แต่ว่ามันแหลกไงมันโดดมัน reload ไม่ทัน reload กระสุนไม่ทัน
ต้องวางเยอะจริงๆอ่ะ อย่างนั้นต้องไปต้องเราต้องไปหน้าล็อกกูไหม snowman ทำ damage แค่ศูนย์ damage เองอ่ะ คือมันทำ damage ไม่ได้มันแค่รอตีเฉยๆอ่ะ
ถ้าเรายิงกันเองไม่ดีกันกว่าเหรอ
มันรอตีกันอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ไปขุดหิมะไปขุดหิมะดีกว่า ถามยี่แม่คุณผมอ่ะ
โอ้ยคุณคุณรีบทำให้เสร็จเลยได้ไหมผมผมโหลดไม่ยี่สิบรอบแล้วอ่ะ
เออไปแป๊บเดียวไอ้แก
โอ้ย
ก็แค่
ทำพื้นได้ไหมอ่ะขอพื้นสักหน่อยก็ยังดี
เออ
แล้วบล็อกมันเป็นอย่างเงี้ย บล็อกหลอกด้วยนะประเด็น
เดี๋ยวอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยว
เองเป็นปัญหาเหรอไอ้พวกซอมบี้พวกนี้ โดดเก่งแล้วรู้สึกว่าโดดเป็นหรือไง ยิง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 ได้ไหมบอกยิงได้ไหม
อุ้ยดิหิมะ
มันต้องขุดตรงนี้เหรอไม่งั้นมันตีไม่โดน เอาพวกล่อตีนเลยว่าเอาเลยเอามันแบบ รู้ว่าเองเป็นใครแถวนี้
เป็นคน
มันเป็นสม snowman มัน